สวัสดีครับ ชาวราศีสิงห์ครับ มาดูกันว่าหลังวันที่ 20 มกราคม 2567 ครับ ดาวศุกร์เคลื่อนย้ายยกย้ายเนี่ยเข้าสู่ราศีธนูนะครับ จะมีสิ่งใดเกิดขึ้นจะมีสิ่งใดเข้ามานะครับ หรือจะมีพลังงานดีๆอะไรเข้ามาในสนามพลังงานของคุณครับ ชาวราศีสิงห์ก็ลองมาดูกันนะครับ ผมอ่านไพ่ในเชิงของพลังงานนะครับ จิตวิญญาณกฎแรงดึงดูด ดังนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆนะครับที่มันเป็นพลังงานดีๆเนี่ย ตามพลังงานไพ่มันจะเกิดขึ้นกับคุณได้แน่นอนนะครับ ถ้าคุณปรับคลื่นความถี่ของคุณ ลองมาดูกันครับ ชาวราศีสิงห์นะครับ หลังวันที่ 20 มกราคม 2567 Abundance ครับ Abundance คือความอุดมสมบูรณ์ครับ Abundance คือความล้นเหลือ Abundance เนี่ยมันคือ คุณจะรู้สึกได้ครับว่า มันจะดีขึ้น คุณจะรู้สึกได้เองครับว่าชีวิตของคุณจะดีขึ้น จะมีสิ่งดีๆเข้ามาเนี่ยได้จากอะไรครับ เพราะว่าไพ่ใบนี้คือเซนส์ คือความรู้สึก คือสัญชาตญาณ หรืออีกอย่างหนึ่งครับในไพ่ใบนี้เนี่ยก็คือการที่คุณรู้ว่าความอุดมสมบูรณ์เนี่ยมันเกิดได้จากอะไร ในไพ่ใบนี้อาจจะพูดถึง โอกาส อาจจะพูดถึงไอเดีย อาจจะพูดถึงแนวทางเส้นทางนะครับ ที่คุณจะสร้างรายได้ สร้างเงินนะครับ สร้างอาชีพอะไรต่างๆ ที่มั่นคงก็ได้ ในไพ่ใบนี้เนี่ยมันคือความอุดมสมบูรณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่แล้วครับ หรือมันอาจจะพูดถึงได้ว่าสิ่งต่างๆที่คุณมีอ่ะ ถ้าสภาพแวดล้อมของคุณภายนอกมันยังเป็นความขาดแคลนอยู่ นั่นแสดงว่าคุณอาจจะต้องมากลับ ปรับที่ภายในของตัวคุณ Abundance เนี่ยมัน อยู่ในทุกๆคนอยู่แล้ว มันอยู่ในจิตวิญญาณของทุกๆคนอยู่แล้ว ในไพ่ใบนี้เนี่ยมันอาจจะพูดถึงการเห็นถึงสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วในปัจจุบัน แล้วคุณรู้สึกว่ามีความสุข คุณรู้สึกซาบซึ้งใจ คุณรู้สึกขอบคุณก็ได้ ชาวราศีสิงห์ครับ หลังจากวันที่ 20 นี้เนี่ยดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความสุข เป็นดาวแห่ง การเงินเนาะ เป็นดาวแห่ง การผจญภัยอะไรบางอย่าง มันอาจจะบอกสำหรับบางคนก็ได้ว่า มันถึงเวลาที่ต้อง ลุยมากขึ้น นะครับ ในสิ่งที่คุณทำหรือในเป้าหมายของคุณ หรือในความปรารถนาต่างๆที่คุณหวังไว้เนี่ย คุณอาจจะได้รับ สิ่งนั้นก็ได้ครับ ลองมาดูกันครับ หลังวันที่ 20 มกราคม 2567 ชาวราศีสิงห์ครับ ดาวศุกร์เคลื่อนย้ายยกย้ายครับ จะมีอิทธิพลอะไรนะครับ หรือจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณ ลี้ภัยครับ ลี้ภัยนี่คือการเปลี่ยนแปลงนะครับ บางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายปรับเปลี่ยนเปลี่ยนงานนะครับ เปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตเปลี่ยนพลังงานของตัวคุณ บางคนอาจจะเป็นพลังงานของ เงินที่เฝ้ารอนะครับ ต่างๆ ตรงนี้มันอาจจะมีการ move เข้ามาหรือย้ายเข้ามาก็ได้ แล้วก็มีคำว่าตื่นรู้ครับ ดาวศุกร์เคลื่อนย้ายโยกย้ายครับ จะมีสิ่งใดเข้ามาหาคุณครับ ชาวราศีสิงห์ ผู้ใหญ่นะครับ ใจดีต้องบอกว่าจะมีเงินนะครับ เข้ามาจากตำแหน่ง บางคนได้เงินตำแหน่ง บางคนได้เงินนะครับ ที่เฝ้ารออยู่ หรือบางคนอาจจะเป็นการรีไฟแนนซ์ปรับเปลี่ยนนะครับ ไฟแนนซ์อะไรต่างๆ เหล่านี้ก็ได้ หรืออาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนนะครับ ช่องทางการลงทุนก็ได้ครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นผมรู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นมาสำหรับคุณแล้วนะครับ มันมีการเปลี่ยนแปลงที่ เขาเรียกว่าปัญหาต่างๆ มันจะหมดไปนะครับ มันจะมีเขาเรียกว่า การเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตของคุณจะทำให้พลังงานของคุณดีขึ้นไพ่ตื่นรู้ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นได้ทั้งการพบเจอทางออก การพบเจอหนทางช่องทางนะครับ ที่ ทำให้คุณแบบ ได้มีรายได้มากขึ้นนะครับ หรือทำให้คุณได้ พบเจอกับสิ่งที่ดีมากขึ้น ความอุดมสมบูรณ์มันเข้ามาจากการที่คุณต้องปรับพลังงานของตัวคุณด้วยครับ ดังนั้นเนี่ยหลายๆคนถ้ากำลังแบบตัดสินใจในเรื่องราวจะเปลี่ยนงานดีไหมจะย้ายงานดีไหมนะครับ จะทำ ธุรกิจนั้นดีไหมจะทำงานนี้ดีไหมเนี่ยให้เชื่อเซนส์ของตัวคุณครับ ให้เชื่อเซนส์ให้เชื่อความรู้สึกของตัวคุณ บางทีมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเพื่อความก้าวหน้าในชีวิตของคุณนะครับ Awakening คือการตื่นรู้เนาะไพ่พลังงานตื่นรู้เนี่ยคือเข้าใจ ยอมรับ เปลี่ยนแปลง ไพ่ตื่นรู้มาแน่นแสดงว่าการหลุดพ้นจากอะไรเดิมๆละนะครับ มันคือการหลุดพ้นมันคือการออกจากพลังงานของสิ่งที่มันไม่ใช่ครับไปอยู่ ในพลังงานที่มันใช่มากกว่าเดิม คุณอาจจะต้องตระหนักรู้ ในงานของคุณถ้าคุณทำงานอย่างเต็มที่คุณมีความสุขกับงาน แน่นอนว่าพลังงานของความสุขมันคือคลื่นความถี่บวก เมื่อคุณเป็นคลื่นความถี่บวก คุณก็จะดึงดูดพลังงานดีๆ หรือพลังงานบวกเข้ามา ความใจดีความเมตตาของคุณเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในพลังงานที่ทำให้คุณได้พบเจอความโชคดีนะครับ มันจะมีเงินที่คุณเฝ้ารอ เงินค่าตำแหน่งนะครับต่างๆ แล้วเนี่ยเข้ามาหาคุณก็ได้ แล้วก็บางคนเนี่ยหลังจากนี้อาจจะเป็นการตื่นรู้เนี่ยมันคือการหลุดพ้นจากความทุกข์เนาะคุณอาจจะเจอทางออกในการปลดหนี้หรือปลด หรือแนวทางนะครับในการค้นพบวิธีในการแบบปลดหนี้หรือวิธีจัดการการเงินที่ถูกต้องที่ใช่สำหรับคุณมากขึ้นก็ได้ นะครับในลักษณะประมาณนี้ ลองมาดูเพิ่มเติมนะครับว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นสิ่งใดจะเข้ามาครับสำหรับชาวราศีสิงห์ครับหลังจากวันที่ 20 มกราคม 2567 The Chariot ครับ Seven of Swords ครับ Four of Cups ครับ แล้วก็มี Nine of Wands ในพลังงานของไพ่เนี่ยสิ่งที่ดีจะเข้ามาคือมันมีสัญญาณของจักรวาลกำลังบอกกับคุณครับว่าการที่คุณเสียบางสิ่งบางอย่างไปหรือการที่คุณผิดหวังจากบางสิ่งบางอย่างไปแล้วคุณยังยึดติดคุณยังทุกข์ใจอยู่มันคือการบล็อกพลังงานของสิ่งดีๆที่จะเข้ามาครับ ดังนั้นเนี่ย คุณต้องมาปรับที่สภาวะอารมณ์ของตัวคุณก่อน ความกลัว ความทุกข์อะไรต่างๆที่คุณเจออยู่เนี่ยแล้วคุณยังยึดติดกับ รูปแบบหรือแพทเทิร์นเดิมๆที่มันเป็นความทุกข์มันเป็นความกังวลหรือมันเป็นความเสียใจอ่ะ คุณก็จะดึงดูดกับสถานการณ์ยากๆเข้ามาอีกครับดังนั้นเนี่ยเหมือนไพ่กำลังจะบอกกับคุณว่าให้คุณกล้านะครับ กล้าที่จะเผชิญความจริงเมื่อคุณเผชิญความจริงแล้วเนี่ยคุณจะยอมรับอะครับว่าคุณจะต้องปรับต้องเปลี่ยนต้องแก้ไขอะไรต่างๆตรงไหนนะครับ Nine of Wands เนี่ยคือความอดทน ความอดทนใน การทำบางสิ่งบางอย่างของตัวคุณอย่างสม่ำเสมอนะครับ มันเหมือนไพ่กำลังบอกกับชาวราศีสิงห์ว่า คุณต้องเปลี่ยนแปลงครับ ถ้าคุณยังรู้สึกขาดแคลนอยู่ยังรู้สึก ลึกๆในจิตวิญญาณของคุณยังไม่พึงพอใจกับชีวิตของตัวคุณอยู่อะครับ คุณจะไม่มีความสุข คุณจะรู้สึกว่าชีวิตของคุณมันยากลำบาก คุณจะรู้สึกว่าคุณต้องพยายามทำสิ่งต่างๆเพื่อให้ได้บางสิ่งบางอย่างมาแบบเหนื่อยๆครับ แต่เหมือนไพ่กำลังจะบอกคุณว่าจริงๆถ้าคุณปรับพลังงานหรือทำพลังงานของตัวคุณหรือไม่คิดว่าชีวิตมันยากอะครับหรือไม่ได้คิดว่าต้องหาเงินมา ยากๆลำบากกว่าจะได้เงินอะไรแบบเนี้ย คุณจะรู้เลยครับว่าเงินมันเข้ามาได้ง่ายมากๆแล้วคุณไม่จำเป็นต้องแบบ ดิ้นรนเลยอะครับ เพราะว่าความอุดมสมบูรณ์เนี่ยมันอยู่กับคุณอยู่แล้ว จักรวาลมีความล้นเหลือจักรวาลมีความเหลือเฟือให้กับคุณอยู่แล้วคุณแค่ต้องปรับเปลี่ยนกระบวนการใหม่ มันอาจจะเป็นกระบวนการที่ เกี่ยวกับความเชื่อ อะไรต่างๆของตัวคุณที่แบบ เราเคยเชื่อมาทำไมผมถึงเน้นย้ำในเรื่องความเชื่อเพราะว่าความเชื่อมันคือสิ่งที่กำหนดชีวิตของเรา เมื่อเราเชื่อแบบไหนแน่นอนว่าเราจะ กระทำให้สอดคล้องกับความเชื่อของเรานั่นเองนะครับ ดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นหรือสิ่งที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ยคุณแค่ต้องตื่นรู้อะครับว่า คุณคือคนที่ มีพลังงานในการสร้างสรรค์ ในการกำหนดชีวิตในการกำหนดอนาคตของตัวคุณด้วยตัวคุณเอง คุณก็ต้องตื่นรู้ว่าสิ่งต่างๆที่เข้ามา ที่มันไม่ดีมันคือบททดสอบ เพื่อให้คุณได้ก้าวข้ามผ่านหรือเพื่อให้คุณได้เติบโต คุณแค่ต้อง ใจดีกับตัวเองคุณแค่ต้องอ่อนโยนกับตัวเองอะไรแบบนั้นนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นสิ่งที่จะเข้ามาครับ สำหรับชาวราศีสิงห์ The Empress ครับหมายเลข3ก็คือความอุดมสมบูรณ์เหมือนกันเหมือนในไพ่ใบแรกครับ Where is abundance give birth to your dream nature yourself and order ครับไพ่ใบนี้คือ give birth to your dream เนี่ยคือการสร้างความฝันของคุณให้เกิดขึ้น เหมือนความอุดมสมบูรณ์ถ้าคุณต้องการแบบความสุขแน่นอนว่าความสุขมันเกิดจากการที่เราต้องรู้สึกเนาะ ความรู้สึกคือคลื่นความถี่ดังนั้นเมื่อคุณรู้สึกว่ามีความสุขกับอะไรที่คุณมีอยู่แล้วในปัจจุบันฝึกที่จะมีความสุขกับอะไรเล็กๆน้อยๆฝึกที่จะ มองในมุมมองที่ทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขขึ้นหรือคิดในมุมมองที่ดีขึ้น มันก็จะส่งผลให้คุณเกิดไอเดียต่างๆที่จะ มีแรงบันดาลใจนะครับที่จะสร้างชีวิตสร้างความฝันต่างๆของคุณต้องบอกว่าในไพ่ใบนี้เนี่ยมันคือ การมีเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้คุณมีเหลืออยู่แล้วครับแต่ที่คุณรู้สึกอาจจะยังไม่ได้พอใจมันมาเพราะว่า ตัวเราภายในนะครับยังไม่พอใจ วันนี้ผมขับรถเนาะตอนเช้าใช่ไหมครับก็ไปซื้อข้าวแล้วมันก็มีคำขึ้นมา บางทีคำพูดหรือสิ่งที่เราคิดกับตัวเราอ่ะมันทำให้เราเป็นแบบนั้นจริงๆเวลาที่แบบเรารู้สึกว่าเราเบื่อชีวิตเราเหนื่อยเราท้อเราทุกข์ คุณลองสังเกตดูก็ได้ว่า เราก็จะทำตัวเราให้สอดคล้องกับความคิดนั้นอันนี้ผมเช็คกับตัวเอง เมื่อเราบอกว่าเราเบื่อ มันก็จะทำให้ตลอดทั้งวันน่ะเราก็จะไม่มีกระจิตกระใจในการทำอะไรเลยใช่ไหมครับแต่เมื่อแบบเราบอกตัวเองตั้งแต่ตอนเช้าว่าวันนี้ฉันมีแรงบันดาลใจวันนี้ฉันมี พละกำลังมากพอวันนี้ฉันแบบ มีไฟเต็มที่อะไรต่างๆเหล่านี้เราก็จะเห็นว่าในวันนั้นเนี่ยมันก็จะแบบ ให้เรามีไฟให้เรามีแรงนะครับ ดังนั้นเนี่ยสำหรับชาวราศีสิงห์หลังจากดาวศุกร์ย้ายเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าคุณปรับ เปลี่ยนตัวเองนะครับ ปรับเปลี่ยนพลังงานของตัวคุณเนี่ยความอุดมสมบูรณ์มันจะเข้ามาหาคุณแน่นอนครับ แล้วก็มี Two of Earth ครับ Too much going on at once the need to make a decision consider a more playful approach ครับถ้าคุณกำลังตัดสินใจในเรื่องงานว่าจะแบบจะเอายังไงดีเนาะบางคนเนี่ยเลือกได้แล้วตัดสินใจได้แล้วนะครับบางคนยังเลือกไม่ได้ Two of Earth มันคืออาจจะ ต้องใช้ เสียงภายในของคุณในการเลือก มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณแบบต้องจัดการต้องทำอะ แต่คุณสามารถที่จะจัดการได้ การเงินจะดีขึ้นไหม มันมีเงินเข้า มันมีเงินออก มันมีเงินใช้ มันมีเงินจ่ายออกไป มันเป็นธรรมดา เพราะว่าพลังงานของเงินเนี่ยนะครับ หรือ Two of Pentacles เนี่ย มันคือ เงินที่เข้ามา เงินที่ออกไป เงินเข้ามา เงินออกไป มันเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นคุณแค่ต้องโฟกัสว่า อย่างน้อยคุณมีเงินจ่ายออกไปนะ คุณแค่ต้องขอบคุณเงินนะครับ ว่าเอ้ย คุณมีเงินจ่ายออกไปในสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ย หลังจากนี้เนี่ยดาวศุกร์ย้าย มันจะมีการเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้นสำหรับชาวราศีสิงห์ บางคนถ้าไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบเปลี่ยนงานโยกย้ายงานอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนที่ให้เรารู้สึกดีขึ้นกับงานนั้น บางคนเป็นการ รีไฟแนนซ์อะไรต่างๆเหล่านี้เกี่ยวกับการเงิน บางคนย้ายแบงก์บางคนแบบมีเงินเข้านะครับ และมีเงินจ่ายออกไป ดังนั้นสำหรับผมการที่มีเงินเข้าแล้วมีเงินจ่ายออกไป มันคือกระแสการเงินที่มันไหลเวียนได้ปกติอยู่ ถ้าคุณไม่มีเงินเข้า คุณไม่มีเงินจ่ายนั่นแหละครับ มันคือพลังงานที่มันติดขัด หรือบางคนมีแต่รายจ่ายแต่ รายรับน้อยเนี่ย มันก็อาจจะบอกว่าพลังงานของคุณมันติดขัด พลังงานของคุณมันขาดแคลนอยู่ นะครับ แล้วก็เหมือนไพ่กำลังจะบอกกับคุณครับว่า ให้ มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ให้มีความเชื่อมั่นในไอเดีย ในสิ่งที่คุณกำลังคิดจะทำถ้ามันเป็นสิ่งที่ดี มันจะได้รับผลตอบแทนที่ดีแน่นอนนะครับ ก็อาจจะประมาณนี้เลยครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับ หวังว่าคลิปนี้ครับจะมีประโยชน์กับคุณนะครับ ขอบคุณครับ